สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือตัวประกอบของจำนวนนับค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าตัวประกอบคืออะไร และเราจะหาตัวประกอบได้อย่างไรค่ะ
นักเรียนเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะตัวประกอบของจำนวนใด ก็คือตัวเลขทุกตัวที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัวเรามาดูกันนะคะว่า อะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น 4 เราจะหาตัวประกอบของ 4 ก็คือเราจะหาตัวเลขทุกตัวที่หาร 4 ได้ลงตัวนะคะก็ได้แก่ 1 หาร 4 ได้ 4 ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น 1 หาร 4 ลงตัวต่อไปค่ะ 2 2 2 หักเป็น 4 2 หาร 4 ลงตัว 4 1 เป็น 4 4 ก็หาร 4 ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่าเราจะเรียกนะคะเรียก 1 2 4 ว่า เป็นตัว ประกอบ ของ 4 พอเข้าใจไหมคะ 4 เราจะหาตัวประกอบของ 4 ก็มี 1 หาร 4 ได้ลงตัว 2 หาร 4 ได้ลงตัว 4 หาร 4 ได้ลงตัวเราก็เรียกว่าเรียก 1 2 4 ว่าเป็นตัวประกอบของ 4 ค่ะมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ ลอง 10 บ้าง 10 เราก็จะหาตัวประกอบของ 10 ตัวเลขที่หาร 10 ลงตัวก็ได้แก่ 1 1 จะหารทุกจำนวนได้ลงตัว ต่อไป 2 ค่ะ 2 5 เป็น 10 ต่อไป 3 อะไรได้ 10 มีไหมคะ ไม่มีไม่ได้ใช่ไหมคะต่อไปก็ 4 ถึง 4 4 หารอะไรได้ 10 มีไหมคะ 4 คูณอะไรได้ 10 มีไหมไม่มี 5 คูณอะไรได้ 10 มีไหมคะมีเพราะฉะนั้น 5 หาร 10 ลงตัว นอกต่อไปค่ะ 6 ค่ะ 6 หาร 10 ลงตัว 6 คูณอะไรได้ 10 มีไหมคะไม่มี 7 คูณอะไรได้ 10 มีไหมคะไม่มี 8 คูณอะไรได้ 10 มีไหมคะไม่มี 9 คูณอะไรได้ 10 มีไหมไม่มีต่อไปเป็น 10 ค่ะ 10 คูณ 1 ได้ 10 เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า 1 2 5 10 เป็นตัวประกอบของใครคะ เป็นตัวประกอบของ 10 พอเข้าใจไหมคะนักเรียนพอเข้าใจไหมคะว่าตัวประกอบของจำนวนใดก็คือตัวเลขทุกตัวที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัวพอเข้าใจไหมคะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราลองไปดูตัวอย่างหรือดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะจากการที่เราเรียนกันมาแล้วในตอนต้นนะคะทำให้นักเรียนทราบว่าตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไรใช่ไหมคะ จำนวนนับเดี๋ยวครูสรุปนิดนึงเนาะ ตัวประกอบของจำนวนนับใดก็คือตัวเลขที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าการหาลงตัวว่าเป็นการหาตัวประกอบค่ะตอนนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันเนาะ ให้นักเรียน เขียนคำตอบพร้อมทั้งบอกเหตุผลลงในสมุดนะคะลอกโจทย์ด้วยนะคะ ลอกโจทย์ด้วยนะคะ ข้อ1ค่ะ2เป็นตัวประกอบของ4หรือไม่เพราะเหตุใด2เป็นตัวประกอบของ4หรือไม่เพราะเหตุใด คุณลองตอบกันเนาะลองตอบข้อหนึ่งนะคะ2หาร4ลงตัวไหมคะ ลงตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น2เป็นอะไรคะ2เป็นตัวประกอบของ4ค่ะถูกต้องข้ออื่นคงทำได้เนาะทำได้ไหมคะนักเรียนลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ